เรื่องนี้ต้องล้วงลึกนั่นก็คือ นายห้างประจักษ์ชัยค่ะบอกเลยว่าเดือดหลังเกือบนอนคุกคดีหมิ่นครูไพบูลย์ลั่นกูซอสใส่เกือกเองจ้า เรียกได้ว่าเป็นประเด็นมากๆเลยดราม่ามหากาพย์นะคะจากกรณีก่อนหน้านี้ครูไพบูลย์อดีตสามีน้องเอ๋มิรานี่ค่ะได้มอบหมายให้ทนายความฟ้องนายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำค่ะเจ้าของค่ายเพลงดังไหทองคำที่คุณเอ๋มิราเนี่ยอดีตภรรยาเป็นนักร้องในค่ายในข้อหาหมิ่นประมาทที่มีการพูดและพาดพิงในเรื่องดราม่ากับอดีตภรรยาเอ๋มิราจนทำให้ครูไพบูลย์ได้รับผลกระทบทั้งจิตใจและครอบครัวค่ะ กระทั่ง 23 มีนาคมนะคะศาลมีคำพิพากษาให้จำคุกประจักษ์ชัยเป็นเวลา 4 ปี 16 เดือนไม่รอลงอาญาและให้สั่งให้จ่ายค่าเสียหาย 1 ล้านบาทแก่ครูไพบูลย์ จากนั้นค่ะนายห้างประจักษ์ชัยพร้อมทนายความได้ขอประกันตัวสู้คดีต่อไปค่ะล่าสุดเมื่อวานนี้นายห้างประจักษ์ชัยได้ออกมาเคลื่อนไหวเป็นครั้งแรกหลังศาลมีให้จำคุก 4 ปี 16 เดือนนะคะแล้วก็ชดใช้เป็นจำนวนเงิน 1 ล้านบาทในคดีหมิ่นประมาทแก่ครูไพบูลย์โดยนายห้างประจักษ์ชัยค่ะได้โพสต์ข้อความว่า ช่วยเอ๋มิรามาปีกว่ามาโดนคดีหมิ่นประมาทคดียังไม่ถึงที่สุดประกันตัวออกมาสู้คดียาวๆไปขอขอบคุณทุกกำลังใจฟ้ามีตาครับผมไม่เสียใจเพราะผมช่วยผู้หญิงตาดำๆคนหนึ่งถูกรังแกผมโดนคดีหมิ่นใครหนอโดนคดีพรากผู้เยาว์ล่วงละเมิดทางเพศจากนั้นไม่นานค่ะนายห้างประจักษ์ชัยก็ได้โพสต์ข้อความสุดเดือดต่ออีกว่า #save ประจักษ์ชัย #save เอมิราช่วยผู้หญิงผอมๆตาดำๆคนหนึ่งเนื้อไม่ได้กินนั่งไม่ได้รองนั่งนอนก็บ่ได้นอนนำญาติพี่น้องก็บ่แมนดันโดนคดีสร้างเถาะคอยซอใส่เกือกเองโอ้โห งานนี้มหากาพย์ตั้งแต่ใครเป็นแฟนใครเป็นผัวใครสามีใครโดนคดีหมิ่นประมาทพรากผู้เยาว์โอ้ยหลายอย่างต้องติดตามค่ะเรื่องนี้ยังไม่จบง่ายๆนะคะตามไป